ตอกย้ำความแรงกับบอสแอม รัสกาญจน์ อัครฐานุพัฒน์ CEO คิวเซรั่มสำหรับรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบ รางวัลผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานสากล สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี และมียอดขายสูงสุดแห่งปี ห้า เดือน เราจำหน่ายเซรั่มคิวไปเกือบ สี่ ล้านขวด ยอดขายกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ถือเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆ เราใช้เวลาพัฒนาจนได้สูตรที่ดีที่สุดถึง สี่ ปีเต็มๆ test จนลูกค้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจ ในผลลัพธ์ใช้แล้วสิวฝ้ากระริ้วรอยหายขาดจริง เมื่อใช้ต่อเนื่อง สภาพผิวหน้าแข็งแรงขึ้นอย่างชัดเจน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ รัสกาญจน์ อัครฐานุพัฒน์นะคะ CEO แบรนด์นะคะ คิวเซรั่มค่ะ ก็เป็นรางวัลที่สองนะคะของปี สองพันยี่สิบ นี้แล้วนะคะ ตอกย้ำความแรงนะคะของแบรนด์ คิวเซรั่มเนาะสำหรับรางวัลนี้นะคะเป็นสาขานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบ นะคะ และผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายสูงสุดแห่งปีเลยนะคะสำหรับแบรนด์ คิวเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการรักษาสิวฝ้ากระริ้วรอยนะคะจุดด่างดำแล้วก็ผิวหมองคล้ำนะคะ ให้กับลูกค้าโดยตรงค่ะ ตัวนี้นะคะแอมและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ เราได้ร่วมกันคิดนะคะ คิดสูตรวิจัยสูตรและพัฒนาสูตรนะคะ ใช้เวลาพัฒนาสูตรมาถึง สี่ ปีเต็มๆเลยนะคะ กว่าจะได้คิวเซรั่มตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ไม่มีการจ้างดารารีวิวเลยนะคะ ของเรามาจากลูกค้านะคะ ที่ใช้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าใช้แล้วชอบกลับมาซื้อซ้ำนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตอนนี้ก็สำหรับยอดขายของเรานะคะ ห้า เดือนยอดขายกว่า สี่ ล้านขวดนะคะ หรือว่า สี่ร้อย ล้านบาทเลยนะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเราเราไม่ได้เราไม่ได้ plan ในเรื่องของเฮ้ยเราจะต้องตั้งเป้าหมายยอดขายเท่านี้เท่านี้นะ แต่ว่าเราอยากที่จะทำสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงลงสู่ลูกค้ามากกว่าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะของเราจะยังไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ บริษัทนะคะดูแลลูกค้าเองโดยตรงนะคะ แล้วก็ทีมงานของเราอะค่ะก็จะช่วยในการให้คำปรึกษา แล้วก็ให้การดูแลลูกค้าของเราโดยตรงด้วยนะคะ ช่องทางสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับเพจ คิวเซรั่ม by รัศการนะคะ เพจหลักบริษัทได้เลยนะคะ ก็อยากให้นะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูแลผิวหน้าด้วยกันนะคะ เพราะว่าพอเรามีผิวหน้าที่ดีอะค่ะ เราก็จะดูอ่อนเยาว์ลง แล้วก็เราก็จะมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นด้วยนะคะ